ต่ายชุติมาไม่ทนตอบกลับคนแซะหวงก้างทิมพิธา หิวแสงออกสื่อบ่อยเพราะ เรียกได้ว่าขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดค่ะสำหรับนักแสดงสาวต่ายชุติมา ที่ขึ้นแท่นกลายเป็นสาวฮอตทั้งเรื่องของหนุ่มๆรักครั้งใหม่ รวมไปถึงรักครั้งเก่าอย่างอดีตสามีทิมพิธา ที่กลายเป็นหนุ่มฮอตได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หลังถูกเสนอชื่อเป็นนายกคนต่อไป แถมยังมีข่าวจิ้นกับนางเอกดัง รวมไปถึงสาวๆหลายคนจับจ้องจนทำให้สาวต่ายถูกพาดพิง โดนจับไปดราม่าด้วยตลอด ล่าสุดค่ะวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ต่ายชุติมาที่ออกมาเปิดบ้านในรายการตีท้ายครัวทางช่อง 3 ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องของคุณสามีด้วยว่า ตั้งแต่อดีตสามีฮอตมากก็มีคนเมาส์อยากได้แสงไหม เพราะว่าออกสื่อบ่อยมากๆ เราก็อยู่เฉยๆนะ แต่งานต่างๆก็ติดต่อมา ทำให้คนมองว่า อ้าวนี่ภรรยาคุณพิธาไม่มีคำว่าอดีตมาด้วย ทำไมอะเรื่องทัวร์ลงที่บอกว่าเกาะกระแสพี่ทิมเพราะอยากกลับมาวงการบันเทิง ไม่เคยเกาะเลย แค่แบบว่าเหมือนช่วงที่เขาหาเสียง เราก็ช่วยสนับสนุนเฉยๆ อย่างประโยคคนว่าเราใน IG พี่ทิมว่าเราหวงก้าง คือตอนที่เลิกกันมันอาจจะกระแสว่าเราออกมาพูดเรื่องไม่ดี แล้วทำไมตอนนี้มาสนับสนุน คือเรามองว่าเราไม่ได้เกลียดกัน เราเล่าความจริงในสิ่งที่พูด เวลาเราเล่าไม่มีอารมณ์ใส่เข้าไปในคำพูด แต่มันเป็นประสบการณ์ที่เจอมาว่าเขาเป็นแบบนี้นะ ความดีเขาก็มี ความไม่ดีเขาก็มีเป็นเรื่องปกติ ถามว่าได้คุยกันไหมพอมีข่าวนี้ กับพี่ทิมคุยแต่เรื่องลูกเรียนอะไรยังไง ไม่ได้ปรึกษาเรื่องส่วนตัวแล้วเลย มีข่าวที่อยากเคลียร์ ข่าวเก่า คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเราเลิกกับพี่ทิมเพราะว่าเราเที่ยว อยากจะบอกว่าข่าวนี้โดนปล่อยแบบเลอะเทอะมาก เพราะจริงๆแล้วตอนที่เราอยู่ด้วยกัน เราไม่ได้ไปไหนเลย ตอนที่เลิกกันเราก็ไปข้างนอกบ้าง ลูกอยู่กับพ่อเราก็อยู่คนเดียว พอเราไปช่วงนั้นคนไม่รู้ว่าเลิกกัน คนเข้าใจผิดจากจุดนั้น เลิกปุ๊บไม่ได้ออกมาบอกเลยว่าเลิกกัน คนก็เลยเข้าใจว่ายังไม่ได้เลิกกันนั่นเอง